สวัสดีครับ วันนี้จะขอพูดเกี่ยวกับยาแก้ปวด ไม่ว่าจะเป็นกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งขบวนการที่ทำให้เกิดการปวดก็คือการอักเสบนะครับ จะประกอบด้วยการปวดบวมแดงร้อนนะฮะ อาจจะเกิดจากการติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อก็ได้นะครับ เราอย่าสับสนระหว่างการอักเสบกับการติดเชื้อนะครับ ซึ่งในวันนี้จะพูดเฉพาะการอักเสบที่ไม่ใช่เกิดจากการติดเชื้อ ซึ่งยาแก้ปวดจะแบ่งออก อย่างน้อยก็สองกลุ่มครับ คือกลุ่มที่ ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับ และกลุ่มที่เป็นยาสเตียรอยด์นะฮะ อีกกลุ่มหนึ่ง ก็เป็นกลุ่ม ที่เป็นยาเสพติดนะครับ ก็ใช้ในการแก้ปวดมาตั้งแต่โบราณนะครับ กลุ่มทั่วไปหรือว่ากลุ่มที่เราเคยใช้กันอยู่ประจำนะครับ นั่นก็คือยาพาราเซตามอลนะครับที่รู้จักกันดี ตัวนี้จะต้องกินตามน้ำหนักนะครับ ในผู้ใหญ่เนี่ยน้ำหนัก ห้าสิบกิโล ไม่เกินนี้กินได้หนึ่งเม็ดนะครับ คนที่น้ำหนัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กินได้เม็ดครึ่ง นอกจากนั้นคนที่น้ำหนักเกิน เจ็ดสิบ ขึ้นไปกินได้สองเม็ดนะครับ อย่าไปสองเม็ดทั่วไปหรือว่าหนึ่งเม็ดบางทีเนี่ยไม่พอสำหรับการรักษานะครับ แต่ถ้าคนน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกินสองเม็ดก็มากเกินไปนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพิจารณาข้อนี้ด้วยนะครับ ยาแก้ปวดลดการอักเสบระดับกลางนะครับ ซึ่งเป็นนอนสเตียรอยด์หรือว่าเช่น พวกพอนสแตนนะครับ mefenamic acid บูเฟน indomethacin diclofenac meloxicam piroxicam นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ใช้กันโดยทั่วไป แต่มีข้อเสียคือทำให้เกิดกรดหลั่งเยอะนะฮะ กินเยอะๆ กินนานๆ ทำให้ไตเรา เสื่อมได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีการกินยาแก้ปวดประเภทนี้อยู่ ก็ขอแนะนำว่ากินเฉพาะ จำเป็นเท่านั้นนะครับ กลุ่มใหญ่ขึ้นมาอีกที่สำคัญก็คือกลุ่มยาเสพติดนะครับ อย่างเช่นมอร์ฟีน เพทิดีน เฟนตานิลนะซึ่งมีการพัฒนาเพื่อให้เกิดการเจาะจงต่อการออกฤทธิ์แก้ปวดนะครับ กลุ่มที่ไม่เข้าพวกอย่างเช่นพวกทรามาดอลก็จะเป็นยาที่ ออกฤทธิ์แก้ปวดแบบรุนแรง แต่มีอาการข้างเคียงก็คือ ทำให้คลื่นไส้อาเจียนนะครับ แต่ก็มีคนเอามาใช้ในทางที่ผิดนะฮะ และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มแพงนะ เพราะว่ากลุ่มนี้จะเป็นยาออกใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก celecoxib ทั้งหลายนะฮะ ออกฤทธิ์เจาะจงนะครับ ที่ บอกได้ว่าไม่มีฤทธิ์ต่อการกระตุ้นทำให้กรดหลั่งเยอะนะฮะ หรือไม่มีฤทธิ์ต่อร่างกายอย่างอื่น แต่ว่า ยาใหม่ๆนี้ยังไม่มีการศึกษาที่นานพอสมควร อาจจะมีฤทธิ์ต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจนะครับ อันนี้ก็มีอุบิเหตุขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น celecoxib Arcoxia นะครับ Celebrex ต่างๆนะครับ ซึ่งถามว่า ยาใหม่ ก็จะค่อนข้างจะแพงนะฮะ ยาที่เราใช้อยู่ก็ ถูก แต่ก็ไม่ควรจะใช้บ่อยนะครับ ยาที่ปลอดภัยก็ยังคงเป็นยาพาราเซตามอลนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
รักทะล้นมา ออกจากใต้ใจเก็บไว้มันเนิ่นนาน ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ อยากจะคิดว่าเขาคนนั้นไม่ด้อยกว่า อยากปิดตาปิดหูไม่รู้ไม่เข้าใจ ใจไม่ด้านพอใจไม่ด้านพอ เสียทุกอย่างมามากแล้วช่างมัน เสียน้ำตาก็เท่านั้นช่างใจ ใครจะรู้ใครจะเห็นข้างในนั้นเป็นเช่นไร มันแหลกลาน อยากจะ